สวัสดีครับพี่น้องครับมาอีกแล้วครับหลอยผ้าเลาะเฮียห้าชาแนลมื้อนี้มา มาเหมาตลาดของปลาริมโขง คือเก่าคือเดิมนะครับผมมื้อนี้สิมาเหมาของตลาดครับพอดีมาเจอแม่แม่ค้าสาวน่ารักเฒ่าแม่แม่เฒ่าเพิ่นว่าสิเอาลูกสาวให้จานหลอยมาสู้มือจานหลอยมาสู้มือแม่เฒ่าก็เลยว่าสิยกลูกสาวให้นะครับลูกสาวเพิ่นครับแต่ว่าบ่เห็นหน้าดอกเพราะว่าปิดปิดบังใบหน้าไว้อยู่ นะครับผมแม่เฒ่าก็ขายเห็ดเผึ่งครับพี่น้องเห็ดเผึ่งเห็ดเพาะฮวกดอกกระเจียว ดอกกระเจียวแม่เฒ่า เดี๋ยวดอกกระเจียวอยู่ นะครับแล้วก็ยังกันท่านั้นเห็ดเผึ่งขมบ่ครับนั่น เห็ดเผึ่งขม สำหรับผู้สาวนะครับ ว่าที่ว่าว่าที่จานร้อยนะครับพี่น้องครับ <laughs> ขายอึ่งแต่ว่าเป็นอึ่งสดพี่น้องจังสิส่งแนวไหนอึ่งสดแหม ปกติเขาเขาเขาเฮ็ดอึ่งแห้งมันจังสิส่งง่ายเนาะเฒ่าเนาะ อืม อึ่งสด เจ้าของเจ้าของขายอึ่งสดเนี่ยครับพี่น้องครับเนี่ย ว่าที่จานลอยผู้แล้ว ว่าที่อันว่าสิพาไปเฮ็ดคลิปนะพี่น้องเอาไปเป็นนางเอกช่องอยู่นะครับผม เป็นตาขายดีพี่น้องครับเนี่ยครับนางเอกช่องหุ่นดีหน้าตาก็ดีเด้เบิ่งหน้าจังหน่อยเนี่ย
เบิ่งหน้าให้แน่
นั่นเห็นบ่พี่น้องคือกันบ่ครับกับจารย์หลอยโอ้ยมันเป็นเลขสิบเอ็ด แก้วพี่น้องแก้ว แม่เฒ่ากับมักบานไหนมันสิไปใส่ละพี่น้องเอ๋ย
ไม่ไปใส่ดอกเอาของไม่เฒ่าแล้วไปขายมันเบิด
ไป
เอาของแม่เฒ่า
ย่อของแม่เฒ่าย่อเอาลูกสาวแม่เฒ่าก่อนพี่น้องแมงจีนู่นครับพี่น้องมันในออเดอร์มาหลายนะครับ
บ่ให้แต่งดอกแต่ว่าเอาของแม่เฒ่าไปให้เบิดแต่ละมือพ่อจบ้
โอ แม่เฒ่าไปเอาของแม่เฒ่าไปขายน้ำ โอเค
พ่อใจโลด
โอเคแม่เฒ่าตกลงครับ
จ้า
แต่ว่าก่อนอื่นสิพาพี่น้องเลาะเบิ้งของก่อนมื้อนี้ว่ามีออเดอร์มีอย่างแน่นะจ๊ะเดี๋ยวมาเอาด้วยนะคะเนี่ยเห็นบ่เป็นตาหักบ่พี่น้องนะครับผม จานร้อยสีมีเมียแล้วครับบัดนี้
สาโขงก็มีอยู่เด้อบอก
ไปไปเลาะเบิ้งนับกันพี่น้องครับว่ามื้อนี้สิเหมาอย่างแน่เสี่ยวอย่างแน่พี่น้องครับลุยตลาดริมโขงเขมราฐครับพี่น้องครับลุยกันเลย นะครับพี่น้องครับเอาแล้ว ดอกกระเจียวครับนี่ครับที่แรกเริ่มต้นด้วยดอกกระเจียวสักสามกองนะแม่เนาะเอาให้ลูกสามกองนะแม่นะ นี่โอเคโอ้ยบักอือมันว่าไงแต่บักอือ
ห้าสิบบาทจ้า
เมื่อนั้นเอาไปขายกันเศร้าบาทเมื่อนั้นโอ้ยมวนกรุบเทียบเลย นี่นะครับเอาเริ่มต้นที่ดอกกระเจียวสวยๆตุมๆก่อนนะครับนี่ครับ นี่แหละครับดอกกระเจียวแล้วก็สิพาพี่น้องเลาะบัดนี้เอาดอกกระเจียวนำอีแม่ก่อนเอาดอกกระเจียวนำแม่เฒ่าก่อนแม่เฒ่าสิเครียด เดี๋ยวลูกไปรอมันก็ได้แม่เด้อครับผมเดี๋ยวไปรอมันก็ได้เจ้าของเดี๋ยวกลับมานะคะนี่ โอ้ยสิได้อีหลีละพี่น้องเอ้ย มีเมียกับบาทนี่ละแม่ป้าเอ้ยใครอยู่ดอก
บัดนี้ละป้าสิได้ไปหาใบตองมาห่อข้าวต้ม
จ้าจ้านี่ละออเดอร์ผม
บ่ได้ให้
มาเดี๋ยวผมไปรอก่อนบัดนี้
แต่ว่ามาซื้อแม่เฒ่าใหญ่คือกันนี่เด้อ
ครับผมแม่เฒ่าใหญ่ครับได้ครับ
มาซื้อน้ำผึ้งให้คอยได้
ครับผม <laughs> แม่เฒ่าใหญ่ขายน้ำเพิงแท้
แม่เฒ่าใหญ่นี่ได้ไปสิพ่นเราผักคาดองนี่เราบ้องน้อยเนี่ยไก่สองตัวเรา
โอ้ยคักเลยคักเลย
นั่นคือใจแม่เฒ่าลดแหลกแจกแถมเลยค่าดองนี่
โอเค นี่ แม่งแข้งพี่น้องแม่งแข้ง
ให้แป้งแป้งได้นะคือน้ำเพิงให้นี่
แม่งแข้งพี่น้องแม่งแข้งนะครับ
เราเขาเราอันกับไก่ตัวหนึ่งนะแม่นก
ป้าแม่งแข้งนี่ประมาณ โล โลหนึ่ง แม่งแข้งเด้อป้าเด้อ ครับกับเตรียมมาเห็นร้านนะ ครับ แล้วก็เมนูขึ้นชื่อวันนี้มีปลายอน
จังหวัด
นี่ปลายอนพี่น้องครับ ปลายอนแห้งปลายอนแห้ง ปลายอนแห้งเอา
ทรงยนต์ค่ะ
เอาเท่าไหร่ดีเอาสามสิบ นะ สามสิบมัดเลยครับ พอดีบ่หันโอ้ยจะว่าแต่
หนึ่งสองสาม
ปลาแดก ปลาย่อนแห้งสามสิบ
นับไม่มึงดูหนัง
พอดีบ่แม่ เอาเอาเอาปลาแดกตอนใหญ่ให้ให้ลูกนะสองปุก นี่ครับพี่น้องครับปลาแดกปุกใหญ่ๆ ตอนบักใหญ่ๆเลยแม่เด้อนั่นละ
บ่ใหญ่เด้อตัวนี้
บ่เอาตัวใหญ่ๆครับ สองปุกเด้อแม่เด้อ ครับผมนี่ครับพี่น้องครับปลาแดกปุกละสี่โลละครับ สามโลแปดสี่โลละ
แม่สามโลแปด
ครับปุกละสี่โลนะครับพี่น้องครับปูใดสนอกสนใจก็สั่งมาปลาแดกตอนนะครับพี่น้องเอาไปปิ้ง เอาไปทอดนะครับพี่น้องครับ มีหลายครับผม
เอาถุงนี่นับใหม่
ครบบ่จ้า ลูกสาวครบไหมลูก
เหิน
แม่เฒ่ากับลูกสาวมาขายน้ำกัน โอ้ยอีแม่น้อยใจแล้วอีแม่น้อยใจแล้วตั้งนั้น ไม่มีลูกสาวนะมูนะ ปลายอนสามสิบเนาะครับเนาะ แล้วก็ปลาแดกสองกระปุกนะครับเดี๋ยวคุณลูกไปรอก่อนเด้อ เดี๋ยวคุณลูกกลับมาเอานะครับนี่นะครับของปลาพี่น้องแมงจีนูน แมงแข้งดอกกระเจียวนะครับ
นั่งมาสิเฮ็ด
นะครับอึ่งสดที่ทรงบ่เป็นพี่น้องจากทรงอยู่นะครับแล้วก็เห็ดเพาะ เห็ดเพาะเมื่อวานซื้อเพิ่นไปแล้วเมื่อนี้เพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นเลยเครียด เอาข้าวสั่นเอาข้าวสั่นแก้เครียดเอาแม่เป้งก็สั่นแก้เครียดบัดนี้
สุกแล้วค่ะ
แม่เป้งสุกแล้วบ่นี่
แม่น
เฮ้อแม่เป้งสุกแล้วบ่ได้ขัวพร้อม
เฮ็ดมาบางหันเนี่ย
ส่ง ออเดอร์อยู่ครับแม่เป้งเข้ามาอยู่ครับนี่ แม่เป้งแม่เป้งเอาโลนึงครับแม่เป้ง
จ้า
แม่เป้งหนึ่งกิโลเอาเอาเอาเป็น เอาเป็นสองถุงถุงละครึ่งโลได้ไหมเพราะว่ามีสองเจ้าเขาเจ้าสั่งมาเจ้าละครึ่งโล
ได้ จ้าจ้า
จ้าขอบคุณครับ ใส่ใบตองให้ด้วยมืออื่นหอดบ่เป็นหยังดอกเนาะ
ยังค่ะ
ขัวแล้วแม่นบ่นี่
แม่นค่ะ
ขัวแล้วพี่น้องครับใส่อันหัวสิไข่พร้อม
เมียง
เมียงเลยเนาะ โอเคครับพี่น้องครับเอาเอาถุงละครึ่งโลนะครับเด้อ
จ้า
จัดไปพี่น้องเอ๋ย นะครับแม่เป้งแม่เป้งขัวเรียบร้อยครับใส่หัวสิไข่พร้อม คือสิบ่ท่านเสียเราเนาะหอดมืออื่นเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
จ้าเพราะว่าส่งมื้อนี้หอดมืออื่นนะครับพี่น้อง นะเอื้อยเพิ่นสั่งมานะครับ แม่เป้ง นี่เครื่องโลได้บักหลายนะครับ แม่นบอกเครื่องโลบ่นั่น
แม่นจ้ะ
มาพี่น้องเบิ่งกันนะ นี่ครับพี่น้องครับเครื่องโลครับพี่น้อง ได้บักหลายครับแม่เป้งครับกินได้เบิดเฮือนครับพี่น้อง อ้าวโอเคขอบคุณเอาอีกครึ่งโลเนาะ จะกลับมาเอานะจ๊ะ พาพี่น้องเลาะอีกสักก่อน อุ้ยหวายมางามแต่หวายนี่ แมงกะนูน ดอกกระเจียวหลายครับพี่น้องย่ำนี่อีหยังนะบอกหอยขี้กระต่ายตัวนี้ ป๊าดบอกหอยหน้าพี่น้องครับหอยขี้กระต่าย ไต้งงแยงงงแยงอยู่พี่น้องเลย กบก็มีครับกบก็มี กบนากบบ้านกบนา อ่ะได้แม่เป้งแล้วครับบางหันได้ปลาแม่เป้งได้ปลาย่อน อ่ะโอเคครับพี่น้องมาทางนี้ต่อครับพี่น้องครับบัดนี้ฮอดบักหอยฮอดว่างันนี่ลืมปลาย่อนทางนี้เลยเอาปลาย่อนเหมือนกันนี่ก็ดี มีเท่าไหร่เนี่ย
หลายอยู่แล้วเบิด
หลายอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้เอาคุณแม่ไปสามสิบแล้ว อันนี้ก็น่าจะเอา เอาสามสิบเอาซ้ำกัน เอาสามสิบมัดคือกันเด้อเออมันจังสิบ่ลืนกันเนาะ สองแม่ค้า <laughs> นี่เอาเอาน้ำกันเลยเอาสามสิบคือกันเอา จัดมาเพิ่น แม่ค้าแม่ค้านั่งดีๆนะเด้อว่าซั่นว่า เอา สามสิบมัด จัดมานะคะแล้วมาเอานะคะปลาย่อนพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่ๆเอียบเอียบอุ้ยจะมันงามหลายนี่ครับ
เมื่อคืนนี้เบิ่งจะกินอยู่
แม่นบ่
แม่งอะไรก็จะไม่หลาย
แซ่บบ่ จ้า
แม่งยังก่อแม่งอันก้นตรงคนนั้น
แม่กดตุง มันจ่อข่อยเมื่อคืนนี่ เออแต่ละตัวไหมงามๆเลยพี่น้องเลย เอาเลยสามสิบมัด จ้าสวยๆ แจ๋วๆเลย มาหาคุณแม่ก่อนบัดนี้ ใส่ละเขียดคุณแม่เฮา โอ้ย
เสียเดินทางไปสุดหนังสองมัด
เอาหนังให้แน่สองมัด จ้า หนังสองมัด
เอาสามมัดโลดสอง
นะนี่แม่หนังหนังได้เนาะแม่เนาะ
ได้ละจ้าหนัง
หนังสองมัดครับผมบัดนี้เขียดแห้งได้ไหมครับนี่เออเขียดแห้งสองถุงโอเคครับสวยๆเลย
สวยจังหน่อยยังเจ้าที่เฝ้าออกเมื่ออยู่บ่เฮ็ดปวกเขามาอยู่ไหน
จัดมาจัดมาเห็ดปวกก็มีหรอพ่อแม่ มีเห็ดปวกละติ
เขาเดินทางไปเฮ็ดปวกอยู่
ห่วยมาสร้างว่าแต่พี่น้องมีเห็ดปวกพร้อม เอาเขียดแห้งสองนะครับเดี๋ยวมาเอานะครับแม่
มาฮอด
เขียดแห้งสองตามออเดอร์นะครับ อันนี้แมงดาพี่น้องครับนี่ คนละคนถามหาแมงดา ถุงน้อยๆนะครับพี่น้องครับเนี่ยถุงน้อยๆเนี่ยสามตัวนี่ ครับพี่น้องสามตัวห้าสิบบาทแมงดานะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับใครสนใจสั่งมา ตัวบักเอฟเอฟครับสามตัวห้าสิบพี่น้องเลยแมงดาแมงดา เบิดละบอนอได้เบิ้งออเดอร์อีกก่อน มีอะไรบ้างโอ้น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้อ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 งส้มได้แล้วน้ำผึ้งได้แล้ว ฮะ เอาอีแม่เอื้อนทั้งหลังว่าจานร้อยมาเยี่ยมมายามทั้งพี่แน่ว่าสันว่าอ้าวมาทางพี่น้ำแน่ จ้าทางนี้ก็มีคือกันครับเขียดคือกันปลาย้อนคือกันนะแม่เนาะหนังคือกันเห็ดเพาะคือกันครับแม่ครับ ป้าดโถ โอ้แม่จีนุ่นน่ะขัวแล้วเนาะแม่เนาะ ป้าดจีนุ่นใหญ่พี่น้องขัวเรียบร้อยสบายใจเลยแม่เป้งอีกต่างหากขัวแล้วคือกัน โอ้ยบางหันจานร้อยเอาน้ำเพิ่น เพิ่นว่าขัวมาใหม่ๆพะนะตัวนี้งามงามพี่น้องเลย โอ้ยเอาเอาแม่ครับบ่บ่เป็นหยังครับบ่ได้ <laughs> บ่ซิมบ่เป็นหยังหรอกครับเลยแม่เป้งตัวนี้อีก ตัวนี้สดๆใหม่ๆนะครับพี่น้องครับนี่ครับ อ่าร่วมกันเลยแม่ร่วมกันเลย ตัวนี้สดๆใหม่ๆ นี่ครับนี่ เอาร่วมกันถุงละสามกล่องนะครับพี่น้องครับสุดยอดเลยทีเดียวเชียว แล้วส่งให้เอื้อยเพื่อนนะครับทางไก่พี่น้องครับใหม่ๆสดๆครัวแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง แม่เป้งแม่เป้ง อ่ะ
แซ่บแซ่บ
บาทนี้ก็สิไปเอาทางพุ่นก็เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวลูกมาเอาเด้อแม่เด้ออ่าครับผมครับผม จ้าเดี๋ยวไปทางพุ่นก่อน อ้าวอวยมาทางนี้บาดนี้มาเอาแมงแข้งบาดนี้ ให้ระบบแมงแข้งโร่หนึ่ง จัดให้ระบโอ้สิได้ไปขวยพี่น้องเอ้ยเออน้ำเพิงน้ำลืมเลื่อนน้ำเพิงขวดหนึ่ง น้ำผึ้งหนึ่งขวดน้ำผึ้งแท้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับด่างยังโป่งลางอยู่เอาน้ำผึ้งน้ำ น้ำผึ้งหนึ่งขวด เห็ดเพาะด้วยนี่เตรียมให้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดเพาะ
ใส่อันนั้นแน่ยัน
แมงจีนูนนี่ครับ
หวานมันแตก
แม่ป้าแล้วกำลัง โซโล่ให้อยู่แมงจีนูนเน่าเฮียแล้วแม่
จะไปใส่มันจะไปใส่
จ้า อ้าวครบแล้วมื้อนี้พี่น้องครับ ปลาย่อนแห้งแมงจีนูนนี่ครับเลี้ยงไล่ไส้เลยตามสั่ง นะครับจัดให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ออเดอร์หลายมานี่ ปลาแดก ครบเรียบร้อยอ้าว สิได้กลับเขาเมื่อได้บัตรนี่ โอเคพี่น้องครับบัตรนี้สิได้กลับแล้วครับพี่น้องครับบัตรนี้ขออนุญาต ขนของเมื่อบ้านก่อน มีหลายแนวหลายอัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้วครับ ขอบคุณพี่น้องครับเมื่อยเมื่อระผากย่อยอีกแล้วครับผมขอบคุณครับไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ